Gossip บันเทิงห้า ชุดแต่งหน้า I am Miss Teen Collection ผลิตภัณฑ์ล้างจาน Dish Happy คุณ Happy จาน Happy สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าศักราชใหม่นะคะ กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ก้าวเข้าสู่ปีที่สองแล้วนะคะ กับเรา Gossip บันเทิง ห้า นะคะ ต้องบอกว่าศักราชใหม่แบบนี้นะคะ ปีใหม่แบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราต้องมีข่าวใหม่ๆ มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะในช่วง Inside Gossip ค่ะ เราก็มีเหล่าคนในวงการบันเทิงนะคะ ที่แห่มาอวยพรปีใหม่ให้กับเรากันเพียบเลยนะคะ ยังไงติดตามกันได้ในช่วงท้ายเบรกค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะเรามารวบรวมข่าวที่เป็นที่สุดของปีมังกรทองที่ผ่านมานะคะ กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาว่าใครนะคะที่ติดอยู่ในอันดับที่เป็นที่สุดบ้าง ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ลบที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เหล่าดาราของเรานะคะ ที่โดนกระแสลบที่สุดนะคะ ตั้งแต่ตอนต้นปีที่ผ่านมานะคะ ถ้าเกิดให้เรียงกันเล่นๆ สาม อันดับนะคะ ว่าจะเป็นใครบ้าง แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมนึกไม่ออกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามาเริ่มกันเลยละกันค่ะ มาเริ่มกันที่ดาราที่โดนข่าวลบแห่งปีนะคะ อันดับที่ สาม ตกเป็นของสาวกิฟซ่า นักร้องแห่งวง Girly Berry ที่โดนข้อหาเมาแล้วขับ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด จึงถูกจับกุมไปที่สน.คลองตัน พร้อมกับยื่นเงินประกันตัว สองหมื่น บาท พร้อมส่งตัวไปฟ้องศาลจังหวัดพระโขนง โดยศาลสั่งจำคุก หนึ่ง เดือน ปรับ สามพันห้าร้อย บาท ส่วนโทษจำคุกนั้นให้รอลงอาญา สอง ปี และจะมีการคุมความประพฤติ หนึ่ง ปี ต้องไปรายงานตัว สี่ ครั้ง และให้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม สิบสอง ชั่วโมง แถมยังโดนบริษัทต้นสังกัดสั่งพักงานถึง สาม เดือนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ครบตามกำหนดและเตรียมหวนกลับเข้าวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ สาวกิฟซ่าก็คงจะเข็ดไปอีกนานเลยค่ะ แต่ว่าทางที่ดีนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดดื่มแล้วก็อย่าขับรถละกันค่ะ และสำหรับอันดับที่สองนะคะสำหรับข่าวลบแห่งปีตกเป็นของสาวพิงกี้สาวิกาชัยเดชค่ะ ที่โดนกระแสข่าวว่าเป็นคลิปเสียงสนทนาระหว่างคุณแม่ของสาวพิงกี้กับสาวธัญญานะคะ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งต้นต่อมาจากที่มีข้อความส่งมาที่มือถือของหนุ่มเป๊กสัญชัย สามีของสาวธัญญาว่า miss you นะ สาวธัญญาจึงโทรไปหาแม่พิงกี้เลยกลายเป็นเรื่องทะเลาะกันขึ้นมาอีกครั้ง งานนี้เดือดร้อนถึงหนุ่มเป๊กต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีก ซึ่งสาวพิงกี้ออกมายอมรับว่าเป็นคนส่งข้อความไปหาจริง พร้อมกับยืนยันว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแน่นอนค่ะ
คนที่ปล่อยคลิปหรืออะไรอ่ะ สนุกกันแล้วหรือว่าหัวเราะกันแล้วก็ กลับไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อต่อสังคมบ้าง
ต้องบอกว่าก็เรื่องราวนี้เนี่ยนะคะก็ต่อเนื่องมาจากเรื่องราวเก่าๆที่เกือบจะจบไปแล้ว แล้วก็สาวพิงกี้เนี่ยก็เริ่มกลับมาลืมตาอ้าปากในวงการบันเทิงได้อีกครั้งนะคะ แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นมาอีกเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำให้สาวพิงกี้เนี่ยได้มีข่าวลบกลับมาอีกครั้งนั่นเองค่ะเอาละค่ะตอนนี้เราก็มาต่อกันที่อันดับที่หนึ่งดีกว่านะคะที่ดาราที่มีข่าวลบมากที่สุดในอันดับหนึ่งของเราไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะทายกันถูกหรือเปล่าค่ะ คงจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะสำหรับซูเปอร์สตาร์สุดสวยแซ่บอย่างสาวพลอยเชอร์มานที่ภายในหนึ่งปี เธอโดนกระแสข่าวลบเยอะมากจนได้รับฉายาใหม่ว่าเป็นดาราจอมเหวี่ยง โดยเริ่มตั้งแต่ข่าวที่สาวพลอยโดนแฮ็กอินสตาแกรมจนออกมาโพสต์ข้อความด่าทอด้วยถ้อยคำแรงๆแบบไม่แคร์สื่อ
เชิดค่ะ เพราะว่าคำคำนั้นพลอยไม่ได้พูดพลอยเขียน แล้วก็ใครๆเขาก็พูดกัน
และต่อมากับข่าวดังที่เป็นการเปิดศึกกับ Organize แห่งหนึ่งที่โพสต์ข้อความด่าทอกันผ่าน Facebook จนกลายเป็นสงครามน้ำลายกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต เมื่อทาง Organize ออกมาแจ้งว่าเงินที่หักไปนั้นเป็นค่าภาษี งานนี้เลยเดือดร้อนไปถึงดาราชื่อดังหลายๆคนที่ต้องโดนกรมสรรพากรตรวจสอบภาษีกันยกใหญ่ หลังจากนั้นสาวพลอยยังได้โพสต์ภาพคู่กับพี่เป๊กสัญชัยเองตระกูลนะคะ ลงใน Instagram พร้อมกับข้อความเชิงขู่จนทำให้เกิดเป็นกระแสลบอย่างต่อเนื่อง และตามมาด้วยข่าวที่ว่าสาวพลอยหนีนักข่าวลงลิฟต์ในงานอีเวนต์งานหนึ่ง โดยแจ้งว่าทางทีมงานและผู้จัดการไม่แจ้งก่อนว่ามีสื่อมาร่วมงานนี้ เธอจึงไม่ให้สัมภาษณ์ค่ะ
ค่ะเชิญออกค่ะเชิญออกค่ะ พี่ไม่ได้เป็นไปตามตกลงค่ะพี่บอกงานนี้ทันภายใน
เออพี่มีเมลยืนยันนะมีแอปยืนยัน
เชิญออกหมดเลยเชิญออกหมดเลยค่ะเชิญออกหมดเลยค่ะขอบคุณค่ะเชิญออก
และล่าสุดกับข่าวว่ามีปัญหากับซูเปอร์สตาร์อย่างสาวอ้ำพัชราภา เรื่องที่ไม่พอใจว่าชุดของสาวอ้ำสวยกว่าและเด่นกว่าตน จนสาวพลอยต้องออกมาชี้แจงกับสื่อว่าขอร้องอย่าเสี้ยมให้ดาราตีกัน เพราะว่าทุกวันนี้เธอเองก็ถูกมองว่าเป็นคนเลวอยู่แล้วค่ะ และนี่นะคะก็คือ สาม อันดับนะคะกับดาราที่มีข่าวลบมากที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ตอนนี้เรามาเปลี่ยนกันบ้างดีกว่าเรามาเอาเรื่องที่แบบว่าเบาสมองกันบ้างแล้วกันนะคะ กับ สาม อันดับของละครที่คนเนี่ยติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับที่สามนะคะกับละครเรื่องธรณีนี่นี้ใครๆค่ะ ที่ได้คู่พระคู่นางนะคะ อย่างหนุ่มณเดชน์คุกิมิยา แล้วก็สาวยายาอุรัสยามาประกบคู่กัน ซึ่งแฟนๆ ก็ต่างชื่นชอบฉากกุ๊กกิ๊กแล้วก็อินกับบทของสาวยายากับณเดชน์จนเชียร์ให้ทั้งคู่เป็นแฟนกันจริงๆ นอกจอ แถมทั้งคู่ยังร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้ แถมยังได้รับกระแสตอบรับอย่างดี แล้วก็ติดชาร์ตในคลื่นวิทยุหลายคลื่นอีกด้วยค่ะ
เก็บมันไว้
ละครที่กลายเป็นกระแสที่สุดอันดับที่สองนะคะกับละครเรื่องมารยาริษยานะคะซึ่งออกอากาศทางททบห้าของเรานี่แหละค่ะ
ดาวไม่เคยทำให้ใครต้องเสียงานแต่ทำไมทุกคนถึงไม่รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองอะ พี่ก็เสียเหมือนกันน่ะคนที่ขายหน้าบนเวทีอะ
โดยได้นักแสดงชั้นนำอย่างพี่บีน้ำทิพย์นาวินต้าแล้วก็พิงกี้สาวิกามาเป็นนักแสดงนำซึ่งช่วงนั้นเรียกได้ว่ากระแสดีนี่ที่แสดงโดยพิงกี้เนี่ย
คือดาวพลาด แต่คนอื่น อย่าพลาด ฉันเนี่ยแหละ จะทำให้เธอไม่เหลืออะไรเลย
แรงจริงๆค่ะดีนี่เป็นหญิงสาวที่ดูหัวอ่อนนะคะแต่จริงๆ
ทั้งงาน ทั้งความรัก
ตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่เคยเจอผู้หญิงที่เลวขนาดคุณอ่ะ
ซ่อนความทะเยอทะยานร้ายกาจเอาไว้โดยที่ไม่มีใครรู้ซึ่งละครเรื่องนี้เองที่ทำให้สาวพิงกี้
ต่อยให้มันร่วงลงมาจากบัลลังก์
ฉันจะทำให้ทุกคนจำได้ลางๆว่าเธอมันคือนางแบบเจ้าอารมณ์แต่จำไม่ได้
กลับมามีชื่อเสียงโด่งดังเป็นดาวเจิดจรัสอีกครั้ง และยังทำให้แฟนๆละครอินกับบทจนเกลียดกันทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ
ชื่ออะไร ซ่อนหางให้มิดนะ อย่าให้ใครเขาจับได้ว่าความจริงแล้วเธออะมันก็หมาจิ้งจอกดีๆนี่เอง
สุดท้ายกับละครที่กลายเป็นกระแสฮอตฮิตที่สุดอันดับที่หนึ่งตกเพลงของละครเรื่องแรงเงาที่นำแสดงโดยสาวธัญญาธัญเรศนะคะรับบทเป็นเมียหลวงที่หลายๆคนมองว่าเรื่องราวชีวิตจริงของเธอคล้ายๆกับในละครและสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
ของฉัน คน ต่ำๆอย่างแก ไม่มีวันจางหายไปหรอกค่ะ พอย่อมาจากหัวคนอื่น
ที่มารับบทบาทในสองคาแรคเตอร์สำหรับตัวละครมุตากับมุนินเขาบอกค่ะว่าละครเรื่องนี้
เกิดอะไรขึ้น ผมรักตาจริงๆนะ ก็หวังอะไรไว้ได้กับคนที่มีลูกมีเมียแล้ว
ปล่อยให้มันมีความสุขกันวันนี้ครั้งสุดท้ายเพราะนับจากนี้
คนติดกันงอมแงมจริงๆเดินไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนพูดถึงและละครเรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นกระแสแรงมากถึงขนาดว่าวันละครอวสานถนนทุก
มันจะไม่มีความสุขกันอีกเลย มันว่าคุณรักมันคน
อย่าทำอะไรประชดชีวิตเลยนะครับ
สายในกรุงเทพ โล่งไปถนัดตาเพราะว่าทุกคนกลัวว่าจะพลาดชมตอนจบค่ะ
มุตตาคนเดิม จะไม่กลับมาแล้วค่ะ จำใส่สมองแกไว้ด้วยนะมุตตาไม่ใช่เหยี่ยวแกอีกต่อไปแล้ว
และนั่นนะคะก็เป็นสามอันดับนะคะของละครที่ฮอตฮิตแล้วก็คนติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะตอนนี้เรามาต่อกันนะคะกับสามอันดับที่เป็นข่าวแล้วก็เป็นกระแสที่ต้องบอกว่าพูดกันได้อย่างยาวนานเป็น Talk of the Town กันยาวเลยนะคะกับสามอันดับที่ต้ากำลังจะพูดถึงนี้เริ่มต้นกันที่อันดับที่สามค่ะ สำหรับเรื่องราวของหนุ่มบ๊วยเชษฐวุฒินะคะแล้วก็สาวตุ๊กชนกวนันท์หลังจากที่แต่งงานและใช้ชีวิตครอบครัวมากว่าเจ็ดปีจนมีลูกด้วยกันสองคนในที่สุดก็มีข่าวว่าทั้งคู่เตียงหักจนกลายเป็นเรื่องราวที่ยืดเยื้อคาราคาซังมานานว่าจะหย่าหรือไม่หย่าตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะแต่ในที่สุดทั้งคู่ก็ต้องหย่าร้างกันเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยกระแสข่าวที่ว่าหนุ่มบ๊วยมีคนอื่นแต่ก็ยังยืนยันว่าไม่มีมือที่สามมาเกี่ยวข้องสำหรับเรื่องนี้แน่นอนแต่ยังไงหลังจากที่หย่ากันแล้วทุกวันนี้หนุ่มบ๊วยก็ยังคงทำหน้าที่คุณพ่อที่ดีเหมือนเดิมค่ะ มาต่อกันนะคะที่อันดับที่สองกับอีกหนึ่งข่าวที่สังคมต่างก็ให้ความสนใจกันอย่างยาวนานตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำหรับข่าวของสาวธัญญาธัญเรศกับหนุ่มเป๊กสัญชัยที่มีสาวพิงกี้สาวิกาตกเป็นข่าวมือที่สามจึงเป็นสาเหตุทำให้ครอบครัวของสาวธัญญาแตกแยกเนื่องจากมีคลิปเสียงการสนทนาของสาวธัญญากับพิงกี้หลุดออกมาจึงทำให้สังคมเนี่ยได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดแต่ทุกอย่างก็เคลียร์และดูเหมือนว่าครอบครัวของสาวธัญญาจะกลับมาดีกันอีกครั้งแต่ล่าสุดเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาก็ได้มีคลิปเสียงของสาวธัญญากับคุณแม่ของพิงกี้หลุดออกมาอีกกับสาเหตุที่ว่าสาวพิงกี้ส่งข้อความว่า miss you นะหาหนุ่มเป๊กจึงกลายเป็นประเด็นที่ทำให้สาวธัญญาต้องโทรไปเคลียร์กับแม่พิงกี้เรื่องนี้จึงกลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งจึงทำให้สาวธัญญาได้ฉายาใหม่ว่าธัญญาเรคคอร์ดค่ะ มาถึงอันดับที่หนึ่งของข่าวที่เป็นกระแสยืดเยื้อมานานแสนนานมากที่สุดนะคะสำหรับเรื่องราวของหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคุณพ่อของน้องทีคายุที่เกิดจากแอนนี่บรูคตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นู่นค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ยอมรับว่าเคยคบกันมาก่อนนะคะ ที่จะมารู้ว่าสาวแอนนี่ตั้งท้อง และออกมาประกาศและแจ้งว่าท้องกับหนุ่มฟิล์มพร้อมใส่ชื่อเป็นพ่อของน้องทีคายุ แต่หนุ่มฟิล์มออกมาปฏิเสธ จึงกลายเป็นคดีฟ้องร้องกันในศาลเพราะว่าสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียง ซึ่งล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา สาวแอนนี่ก็ได้ยอมความและถอนชื่อของหนุ่มฟิล์มออกจากการเป็นพ่อของน้องทีคายุเป็นที่เรียบร้อย และทำให้หนุ่มฟิล์มพ้นจากสถานภาพการเป็นแพะมานานกว่า สอง ปีค่ะ ยังไงนะคะก็ขอให้เป็นฟ้าหลังฝนของหนุ่มฟิล์มแล้วกันค่ะ หลังจากนี้ก็ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆนะคะ และนี่ก็เป็นที่สุดนะคะของ สาม เรื่องที่เรานำมาฝากกันสำหรับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ตอนนี้ถึงช่วง Inside Gossip ของเราแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเหล่าดาราของเราที่ตบเท้าเข้ามาอวยพรปีใหม่ให้กับเราเนี่ยเขาจะมีอะไรมาฝากกันบ้างค่ะ Inside Gossip สนับสนุนโดย Friday แคตตาล็อกขายตรงถึงบ้านคุณ ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่ากสทช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
สวัสดีปีใหม่ชาว gossip บันเทิง ห้า นะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ ก็ตั้งใจจะทำอะไรก็อย่าลืมทำให้เต็มที่ในปีนี้ค่ะ แล้วก็ขอให้รายการ gossip บันเทิง ห้า อยู่ไปนานๆเลยนะคะ สปอนเซอร์เยอะๆนะ
ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ แฟนๆช่อง ห้า ทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ คิดอะไรสมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ก็ Happy New Year ค่ะ ปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็มีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ
ขอให้คนไทยนะคะมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนนะคะ ไปเที่ยวหรือว่าเอ่อกลับบ้านนะคะ ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็รวยๆยิ่งขึ้นไปค่ะ
เงินทองไหลมาเทมาทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็ยังไงวิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ก็ขอให้รายการ gossip บันเทิง ห้า นะคะ ก็อยู่คู่คนไทยไปนานๆนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีคนดูเยอะๆค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของต้าแล้วก็ gossip บันเทิง ห้า แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณ Black Canyon ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำกับร้าน Teddy House ด้วยนะคะ และที่สำคัญพรุ่งนี้ห้ามพลาดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะคะ ว่าเหล่าดาราของเราเนี่ยเขาไปเคาน์ดาวน์แล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี้ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
ปีใหม่มา สุขใจและกายรวมกัน